มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ผมมีปัญหาเรื่องความคิด เวลาได้ยินอะไรที่ไม่ดี ผมมักจะคิดไม่ดีตาม แล้วก็จำได้และคิดซ้ำบ่อยๆ ฝึกนั่งสมาธิก็ไม่หาย ผมควรแก้อย่างไรดีครับ คุณโยม อันดับแรกก่อนนะ รู้อย่างนี้แล้วจากนี้ไปหลีกเลี่ยงอย่าไปฟังอะไรที่ไม่ดี ให้เลือกฟังแต่สิ่งดีๆ ถ้อยคำที่เป็นวาจาสุภาษิตเป็นบุญเป็นกุศล อันที่สอง หากมีเรื่องดีๆไม่ดีเก่าๆที่เคยฟังมา หรือว่าบางทีเราไม่ได้ตั้งใจแต่มันหลุดเข้ามาเข้าหูเรา แม้ในขณะ ปัจจุบันนี้ก็ตามเนี่ย ถ้านั่งสมาธิเฉยๆยังไม่หายนะ ให้นึกท่องคำภาวนาในใจ สั้นๆเนี่ยนึกสวดในใจก็ได้ สัมมาอรหัง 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 สวดในใจไปเรื่อยๆ พอเราสวดอย่างนี้ปั๊บเนี่ย แล้วก็จะนับไม่นับก็ได้นะ สวดไม่นับก็ได้เนี่ย ใจเราจะมาจดจ่อกับคำภาวนาที่เป็นบุญกุศลแทน แล้วเรื่องไม่ดีเนี่ยจะทุเลาเบาบางลง ถ้าหากว่าสวดเฉยๆ เดี๋ยวก็ยังเผลอไปคิดอีกนะ ถ้าอย่างนี้แล้วก็หาเครื่องนับที่เป็นเขาเนี่ยมาเสียบใส่นิ้วไว้ก็ได้เนี่ย มันไม่ได้เกะกะอะไร แล้วกดสัมมาอรหังกัน1สัมมาอรหัง2 3ทำอย่างนี้ทำให้ใจเราเองมาจดจ่อกับการภาวนาสัมมาอรหังเนี่ย แล้วเรื่องไม่ดีก็จะค่อยๆจางหายไปจากใจของเรา เจริญพร